สวัสดีค่ะ
ไหนบอกน้องแพทจะขึ้นมา
ขอบคุณพี่
กลัวพี่เต้ผลักลงน้ำ
ค่ะ
คุณรู้ลาขึ้นมาแทนแล้วกัน เชิญเลยครับใกล้นิดนึงครับไม่ต้องนั่งครับ
พี่บอยรอแป๊บนึงนะคะ
พี่บอยครับพี่บอยเราสุภาพบุรุษเราสุดท้ายแล้วกันโอเคครับเชิญก่อนเลยครับ
พี่บอยรอแป๊บนึง พี่บอยอยู่ว่างๆหอมหนูก่อนก็ได้
ไม่โอ้โห
ไม่ต้องใช่ไหม
โอเคนะครับ รู้สึกเสื้อลายของนี้ว่าไงฮะหนึ่ง
ค่ะ
แว่นตากลัวไหมครับ ถอดโอ้1 2 3หัว เชฟ
อยากเป็นโลมามากมายเลย
พอแล้ว ขอบคุณมากครับจาก Green Wave ครับผมขอบคุณมากครับมีของ
ด้านในเลย พี่บอยด้านในเลยค่ะพี่บอยด้านในเลยกลางเลยกลางเลยกลางเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่บอยครับ ขอบคุณมากครับผม
เอาตรงกลางเลย
ขอบคุณมากคร
โอเคั
บขอบคุณมากครับผลงานมีเยอะๆนะครับ
ก้มเลยค่ะ
พี่บอยครับ มาแล้วเย้ อีกครั้งหนึ่ง one two three พี่บอยเย้
โอ้เก็บใส่กระเป๋าก่อนเฮ้ย
เอาพอแล้วคุณบอยครับพอแล้ว
พี่บอยก็ชอบเหลือเกินนะ
กำลังเพลินมีความรู้สึกยังไงครับพี่บอยครับที่ให้โลมาหอมแก้ม
โอ้ดีเลยครับดีครับเดี๋ยววันหลังต้องมาให้มันหอมอีก
จริงอ่ะไม่มาโป้งเลยนะเอาปรบมือให้พี่บอยหน่อยครับ
มีของที่ระลึกมอบให้จากโลมาโชว์ขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห
หล่อมาก
หล่อไหม
มากมายเลยอ่ะ
อ่ะเสร็จก็บอก
เล็กที่พี่เอกกี้น่ารักมาก
มาแล้วครับแท็กตัวกระโดดลอดห่วงดอลฟินจากทรู หัวเน่
ยังใช้ทำไมหนึ่งรอบอันนี้แต่ว่า ขึ้นมา ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วชุดนี้จะมองเหมือนง่ายนะ
ทำไม
จริงๆแล้วยากนะเพราะว่าเห็นสิ่งแปลกปลอมแบบนี้ว่ายน้ำหนีหมดเลยนะที่ตกใจง่ายๆเนอะ
ใช่ โลมาค่อนข้างตกใจนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างระแวงมากเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วนี่ชุดนี้ลูกใหญ่มากเลยกี่คน
จริงไหม
จริง
มาชมกันเลยกันครับ They are Lansing Beach One ขาดอย่างหนึ่ง